Honda HR-V 1.8S ปี 2017 ใครที่อยากได้ไปดูรีวิวกันเลย สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับน้องเนยรีวิวนะคะในรายการ Mario X Motor วันนี้นะคะก็มีน้อง Honda HR-V นะคะมาให้ดูให้ชมกันเนาะคันนี้น้องจะมาในคันสีขาวเลยนะคะเนาะในส่วนของตัวกระจังหน้าเนี่ยตัวนี้เป็นสีเทานะคะ ตัดด้วยโครเมียมนะคะพี่จ๋าเนาะต้องดูดีๆสังเกตดีๆนะถึงจะเห็นเนาะในส่วนของตัวกระจังหน้าก็มีรูระบายอากาศมาให้แล้วเรียบร้อย ตัวไฟหน้าของน้องนะคะ เป็นไฟ multi-reflector เลยนะจ๊ะสำหรับเจ้าน้องตัวนี้เนาะแต่ว่ายังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้เฉยๆแค่นั้นเองนะคะเนาะแล้วก็ในส่วนของตัวล้อแม็กเนี่ยเป็นแม็กเดิมจากโรงงานเลยนะคะสำหรับคันนี้ยางเนี่ยเป็นยางมิชลินขอบ 17 เลยนะคะสำหรับเจ้าน้องตัวนี้เนาะแล้วก็กระจกเนี่ยมันแบบปรับไฟฟ้านะคะไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างเขาก็มีมาให้นะคะ ต้องสังเกตดีๆเนาะแล้วก็ติดฟิล์มให้แล้วเรียบร้อยนะคะ กระจกเดิมจากโรงงานเลย แล้วก็น้องคันนี้มีปุ่ม central lock ให้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับกุญแจรีโมทกันเลยนะคะสำหรับเจ้าน้องตัวนี้เนาะแล้วก็ เบ้ามือจับด้านหลังของน้องเนี่ยเขาจะอยู่ข้างบนตรงนี้แล้วนะคะ ไม่ได้อยู่ที่ฝั่งประตูแล้วนะคะเนาะเขาก็จะกระเถิบขึ้นไปให้น้องเนี่ยเข้ากับตัวรถมากขึ้นนะคะสำหรับเบ้ามือจับเนาะแล้วก็คันนี้น้องมีครีบฉลามมาให้แล้วนะคะ อยู่ด้านบนสปอยเลอร์เนี่ยเขาก็มีมาให้ด้วยนะคะ มีไฟเบรกตรงที่3ที่สปอยเลอร์มาให้อีกด้วยไฟฟ้ามีมาให้พร้อมแล้วนะคะ แล้วก็คันนี้สามารถเติมน้ำมัน E85 ได้ด้วยนะคะ ในส่วนของตัวไฟท้ายเนี่ยน้องมาในแบบ2โคมนะคะ แล้วก็คือไฟท้ายสวยมากนะเขาออกแบบมาแบบโอ้โหน่าใช้น่ามองเลยนะคะสำหรับเจ้าน้องตัวนี้เนาะแล้วก็เป็นเครื่อง iVTEC นะคะสำหรับเจ้าน้องตัวนี้ ส่วนตัวช่วงล่างเนี่ยเราก็ได้ล้างทำความสะอาดแล้วก็ฉีดน้ำยากันสนิมให้กับคุณลูกค้าค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีกล้องหลังมาให้ด้วยนะสำหรับตัวนี้นะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้เลยอ่ะก็มีให้เห็นกันแล้วนะคะอ่ะ เปิดขึ้นมานะคะ ตัวนี้น้องก็เป็นระบบโช้คนะคะ ระบบโช้คก็สามารถใช้งานได้ปกติเขาเก็บงานในเรื่องของสายไฟมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะโอ้โหสะอาดเอี่ยมอ่องไปเลยนะสำหรับตัวนี้ยงยางเนี่ยยังสามารถใช้งานได้อีกยาวนานเลยนะคะ แล้วก็เขาก็มีไฟมาให้ด้วยสำหรับในตัวด้านในเนาะหรือว่าด้านหลังอย่างนั้นเองนะจ๊ะคันนี้เขาก็มีถาดรองมาให้แล้วนะคุณพี่ค่ะน้องไม่ต้องไปเสียเงินซื้อเพิ่มแม่แรงยางอะไหล่ก็คืออยู่ด้านล่างครบคันเลยนะคะ แล้วก็น้องคันนี้สามารถพับเบาะได้ด้วยนะ พับได้2ด้านเลยนะคะนอกสำหรับในตัวของเรื่องพับเบาะนี่ นู่นแล้วก็พับได้แบบเรียบแบบ 100% 2ด้านเลยนะคะ เพิ่มพื้นที่ในการเก็บของได้เยอะอีกด้วยนะจ๊ะสำหรับคันนี้ในทีนี้เราไปดูในส่วนของตัวด้านในรถกันดีกว่า เข้ามาในส่วนของตัวด้านในของน้องคันนี้นะคะ น้องก็จะเป็นสีดำหมดเลยนะคะ ฝั่งประตูเนี่ยที่พักแขนนะคะเขาก็จะเป็นแบบหนังนะคะ นิ่มๆนะคะ พักได้อย่างสบาย กระจกเป็นแบบปรับไฟฟ้าออโต้1บานบานคนขับนะคะ แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัย multifunction มี SRS Airbag คู่หน้ามาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีปุ่ม cruise control กับ paddle shift มาให้อีกด้วยนะคะ สามารถปรับได้เนาะที่พวงมาลัยอะไรประมาณนี้นะคะเนาะแล้วก็ในส่วนของตัวหน้าจอเนี่ยเป็นแบบตัวเรือนไมล์บวกดิจิตอลนะคะ เลขไมล์ที่ 61,000 เท่านั้นเองนะคะสำหรับเจ้าน้องตัวนี้แสดงหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเวลาอุณหภูมิเลขไมล์นะคะ หรือว่าต่างๆนานาน้องก็จะแจ้งหมดเลยนะคะ ในที่หน้าจอนี้ คอนโซลข้างหน้าน้องเนี่ยมีพื้นที่วางของได้นะคะสามารถใช้งานได้จริงเลยนะคะเนาะ คอนโซลตรงกลางเขาจะมีหน้าจอ touch screen มาให้แล้วนะคะ รับคลื่นวิทยุหมดเลย FM AM MP3 AUX USB นะคะเนาะแล้วก็ตัวเนี้ยเล่นง่ายเล่นสบายนะคะ ช่อง AUX ก็อยู่ข้างหน้า ช่อง USB ก็อยู่ข้างหน้าให้เห็นกันแบบชัดๆเลยนะคะ ตัวแอร์เนี่ยน้องมาในแอร์ออโต้แล้วนะคะ ใช้งานง่ายมากเลยสำหรับเจ้าแอร์ตัวนี้เนาะแล้วก็เกียร์น่ะก็เป็นเกียร์ออโต้เช่นเดียวกันขับง่ายขับสบายนะคะ พร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าเลยนะสำหรับเจ้าน้องตัวนี้นะคะเขาได้แบบอัปเกรดใหม่มาให้หมดแล้ว แล้วก็คอนโซลตรงกลางของน้องเนี่ยเขาจะมีช่องด้านล่างมาให้เนาะก็จะเหมือนแบบว่าออกแนวซีวิกนิดนึงนะคะเนาะสำหรับตัวคอนโซลตรงกลาง มีที่พักแขนเป็นหนังมาให้อีกด้วยนะคะสำหรับเจ้าน้องตัวนี้แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะเนี่ยก็เป็นเบาะหนังทั้งคันเลย เช็ดทำความสะอาดง่ายนะคะเนาะดูแลง่ายอีกด้วย ข้างบนของน้องนะคะ ไม่มีร่องรอยการเจิมเลยนะสำหรับเจ้าน้องตัวนี้ถือว่าดีมากๆ แล้วก็บังแดดเนี่ยมีกระจกให้ด้วย ไฟข้างหน้านะคะนี่สามารถใช้งานได้ง่ายเพียงแค่สัมผัสหรือว่ากดเบาๆเท่านั้นนะคะ มีทั้งข้างหน้าแล้วก็ตรงกลางมาให้อีกด้วยนะคะ ในส่วนของเรื่องตัวไฟเนี่ยเดี๋ยวทีนี้นะคะ เราไปดูในส่วนของตัวหน้าห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าว่าน้องอ่ะจะมีอะไรบ้าง ในส่วนของตัวหน้าห้องเครื่องของน้องคันนี้นะคะน้องๆก็เป็นเครื่องเดิมๆเลย จุดแต้มสีเมนอาร์นะคะ ก็คือยังอยู่ครบทางเดาล้างทำความสะอาดให้แล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้น้องมี ABS จุดกระจายแรงเบรกให้ด้วยนะคะ อุปกรณ์ที่ใส่ของเหลวต่างๆนานาเนี่ยยังสามารถใช้งานได้อีกยาวนานเลยนะคะ รวมถึงแบตเตอรี่ของน้องด้วยนะคะเนาะก็ยังใช้งานได้ปกติหมดเลย แล้วก็ฝากระโปรงของน้องเนี่ยเป็นของเดิมนะคะ มีมอกยังอยู่ครบมีแผ่นรองความร้อนมาให้อีกด้วยนะคะสำหรับเจ้าน้องตัวนี้ ใครที่สนใจรถบ้านนะคะ ติดต่อมาหาเราได้เลยที่ช่องทางนี้ทาง มาริโอ้มอเตอร์ นะคะ มีการรับประกัน
1 ปี 10,000 กิโลให้คุณลูกค้าขาด้วยนะคะ
แล้วก็ใครที่มาจากคลิปนี้นะคะ อย่าลืมมารับส่วนลดกันด้วย 10,000 บาทนะคะ บอกว่ามาจากคลิปน้องเนยรีวิวน้องเนยนะคะเนาะเดี๋ยวยังไงนะคะน้องเนยก็ต้องฝากพี่ๆที่ดูคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องเนยด้วยนะคะ ไว้คลิปหน้าจะมารีวิวรถคันไหนให้ดูนะคะ ฝากดูกันด้วยนะคะ ยังไงวันนี้น้องเนยก็ต้องขออนุญาตลาพี่ๆทุกคนไปก่อนสวัสดีค่ะ